สวัสดีครับนี่คือช่องห้าข่าวเป็นข่าวสันติสุขมรงศรีครับ
อุบลรัฐเถาน้อยค่ะ
เริ่มจากการแจ้งข่าวดีกันก่อนเลยฮะ
ใช่ค่ะสำหรับราคาน้ำมันนะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่ใช้เบนซินมีข่าวดีอีกแล้วเพราะว่าราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินเนี่ยจะปรับตัวลดลงมาอีกหกสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะทุกชนิดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครเติมเบนซินเย็นนี้อย่าเพิ่งเลี้ยวเข้าปั๊มรอตีห้าพรุ่งนี้เลี้ยวได้เลยค่ะ
ครับ โอ้อันนี้ลดต่อเนื่องเลยนะ
ลดต่อเนื่องสามวันติดต่อกันแล้วนับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ฮะ
หกสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็ล่าสุดวันพรุ่งนี้อีกหกสิบสตางค์นะคะ
คือลดต่อเนื่องไม่ได้หมายความว่าลดทุกวันนะนะ
ไม่ใช
อ่าแต่ไม่ไม่ใช่แบบว่าลดแล้วขึ้นลดแล้วขึ้น
่ ไม่ใช
อันนี้คราวนี้ลดแล้วก็ลดอ่า
่ แล้วก็ลดอีกนะคะอันนี้ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสลับมาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุทาหรณ์กันบ้างค่ะเป็นเรื่องราวที่ถูกค้าไม่ค่ะ
ครับ
ก็เลยไปหยิบกรรไกรที่อยู่ใกล้ๆซึ่งอยู่ในร้านของคุณพี่จำเนียนนั่นแหละเอากรรไกรเนี่ยมาตัดตรงกระเป๋าหน้าที่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็ได้เงินไป
ครับ มีดกับกรรไกรก็เอาของร้านน่ะเหรอ
คุณ ใช่
โอ้โห
แล้วผู้เสียหายตื่นมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันหายไปไหนนะคะแล้วเห็นมันมีร่องรอยตัดก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็เลยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
ครับ อืม อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ตลาดสดพระประแดงนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณคลิปของต้นปลาการนะครับ
ค่ะ
คือในแฟนเพจเนี้ยคนข่าวต้นปลาการเนี่ยเขาจะอัปเดตคลิปไวมากอัปเดตข่าวเร็วมากนะฮะ
อืม
อันนี้เราประมวลเหตุการณ์ในโลกออนไลน์ที่ติดตามความคืบหน้ากัน
ค่ะ
ล่าสุดก็ไปแจ้งความแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเพจต้นคนข่าวต้นปลาการเช่นกันก็มีมุมน่ารักน่ารักมาฝากนะฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ไปปฏิบัติการสางหวยราคาแพง ก็ปรากฏว่าล่าสุดในวันนี้เนี่ยถูกแฉมีคลิปเสียงแล้วก็กล่าวหาว่าเป็นการไป เรียกรับเงินรับทองแล้วจะเอาเงินไปใช้ในทางการเมือง แล้วคุณแลมโบ้นี่ประกาศก่อนหน้านี้ว่าพรรคการเมืองที่ตนไปสนับสนุนนี่นะ
อืม ค่ะ
จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นการเมือง
ค่ะ
นะวันนี้นายกพูดด้วย ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั่นนะคือคลิปเสียงที่แฟนเพจของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเป็นคนนำมาเผยแพร่
ค่ะ
ซึ่งคงจะเห็นข่าวกันไปแล้วนะฮะวันนี้แรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์เนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วไปให้ปากคำ
ใช่
วันนี้มาเปิดใจกับข่าวเป็นข่าวฮะ
มาพบไม่ต้องมาคุยเรื่องหวยไม่เอาไม่เจอใครทั้งสิ้นพี่ระวังตัวมาตลอดแต่มาพลาดคุยเล่นกับจุรีพรแค่เรื่องแค่นี้เองมาซวยเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วคุณกิ๊กที่อ้างว่าเป็นคนอัดคลิปเนี่ยคุณแลมโบ้รู้จักคนคนนี้ไหมคะ
ไม่รู้จักวันนั้นจุลีพรมาหาพี่ประมาณสี่โมงเย็นเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดมาหาพี่พี่ก็บอกจุลีพรว่าจุลีพรก็มีลูกน้องติดตามด้วยบอกไม่เอานะลูกน้องไม่ต้องมาคุยนะถ้าจุลีพรจะมาคุยมาเยี่ยมพี่กินกาแฟแล้วก็กลับไปพี่ไม่มีเวลาคุยกับใครแล้วพี่ไม่มีเวลาคุยกับใครเขาเขาก็ไม่ได้เจอผมแล้วผมก็ไม่รู้จักแล้วก็สุดท้ายเขาก็อ้างว่าคุณกิ๊กเนี่ยเป็นคนอัดเสียงพี่ก็บอกงั้นต้องจับมาดำเนินคดีต้องจับมาสอบปากคำต้องจับมาพิสูจน์ได้ได้ว่าเขามีเป้าหมายวัตถุประสงค์
ค่ะ
อืม
อะไรนะครับดูว่าสิ่งที่จุลีพรนั้นนะครับคุณ
ครับ